นี่
ก็สวัสดีกันด้วยนะพบกับผมมาเตอร์
ขอสวัสดีครับผมก็กล้องชนะ
Mik TV นะฮะ
ก็กล้องทีวีนะครับ
และ ตอนนี้ก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดใน Minecraft 13.0 นะฮะ
ผมก็เล่นกับคุณมิงนะครับ มาเน็กแล้ว
ไม่ต้องพูดแทรกกัน ก็
เมื่อกี้ผมก็แค่ตัดคลิปนะครับมีแค่เรื่องปัญหาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ไปแค่เอา
ไม่เสียเวลา
ไปแล้ว
แมปเขานะ เองไม่ชอบพัฒนาเองชอบเปลื่อยปล่อยไป
เปลือยปล่อยพวกเราต้องเปลือยปล่อย
แบบนี้ก็ชื่อว่า MR จุด
เก็บ
MIK
ครับ
TV Mr Mik TV แค่นี้เลยครับชื่อ
วันนี้คุณก็ได้ดูแน่
MR จุด MIK เฮ้ย MR จุด จุด P P อะไรอะกล้องชื่อเองอะ
PU
U
NG
N J
ครับ
มาสเตอร์กล้อง ทีวีแต่มันขี้เกียจเปลี่ยนชื่อรายการนะไอ้กล้องเนี่ย
ผมขี้เกียจนะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวค่อยปีหน้า
ซีดก็จะเป็น
ปี
นี่แหละ999
เมื่อกี้เสียงเอ้ย เสียงคนบางคน
999
ไม่อยากรู้
เราอยู่บ้านเดียวกันนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ฮะในรถกันฮะ
ครับ เหมือนรถเหมือนอยู่ในป่านะครับ
กลับบ้านนะกลับบ้าน
บ้านนี้ผมเรียนมาขี้เกียจ บ้านไปเลย
ก็เปิดเทอมแล้วนะ
บ้าหรือเปล่ากินผมตัวเองหิวมากๆเลยเหรอ
เออมางานละ อ๋อแม่เป็นสี
ไอ้กล้องเองอย่าขโมยของนะ
กินกินกินไปให้หมด
เองต้องรักษาหมู่บ้านโอเคกล้องเองช่วยอุดลาวาตรงนั้นให้หน่อยดิ
เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่
ไม่มีบล็อกอ่ะ
ขุดดิ
อีก1 เดือนมันก็เกิดขึ้นมาแล้วถ้าเกิดเราสระผมทุกวัน
อ๋อ พวกชุด
จะสระผมที่ไหนอะเมื่อมันไม่มีผม
ก็ เอาครีมนวดกับไอ้นี่ขึ้นมา
อะไรขึ้นมาเนี่ย
ยาสระผมขึ้นมาแล้วก็มาถูแล้วก็ไปลูบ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 หัวแล้วก็ผ้าเช็ดตัวเช็ดเช็ด
ขออภัยด้วยนะฮะ
ก็ไป
เช็ดเช็ด
เฮ้ยกล้องมันมีทางลัดใต้น้ำเองมาดูดิ
ก็ไปนอนหลับพอนอนหลับขึ้นมาอีกที
ไปหนึ่งขออุดนี่ก่อน ลาวาแบบ
หัวเน่าแล้ว
พี่ปอยก็ต้องนอนหลับไปประมาณ1 เดือนแล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาเองโอเคป่ะ
พวกติดข้อ
อะไรอ่ะบิ๊กบอยเหรอ
บิ๊กบอย คุณนะ
อ้าวเซลฟี่หน่อยแล้ว
ARK Survival Evolve
ของ
อาร์คนักรบไดโนเสาร์ พี่แป้ง
เฟฟันยู
นะครับ
เฮ้ยกล้องเขามีกางเกงให้เองอะ กางเกงอะ
กางเกงเหรอไหนอะพอแล้วเผื่อไอ้เปิดซอมบี้ปะ
เปิด
เออดีที่มันหน่อย
มาเลย เว้ย
อ่ะรถด้วยเออดี
อ่ะ
ไม่อยากไปนั่งนาน
อ่ะ
ไปดิ ไปดิ
เอาอยู่นี่
ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวเอาดาบเหล็กตีเลย มาดูทางลับด้วย ไอ้ก้องเองดูทางลับนะ โคตรลับเลยอะ
ไม่ได้
เร็วตามมา ลง
ประดาน้ำแล้ว
ทางลับปะล่ะ
โคตรลับเลย
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
ใช่
ฝั่งนี้ด้วยอู้ ขุดก็ได้ขุดก็ได้
ครับ ตอนนี้ก็จะกลับถึงบ้านไหมก็ไม่ถึงนะ
นี่ก้อง ตามมาแล้ว
เออ
ไม่เอามานี่ มาดูทางกับดักอีก
อยู่ไหนเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
รับสองมันเลย
ผมทำกับดักพังนะ เฮ้ยทางลักพัง มาดู โคตรลับเลยตรงนี้
ไหนวะ
ครู เอ้ยเพื่อนครู
นี่ไง
เอ้ยเพื่อน
ไอ้ควายกล้องเอ้ย
เอา
เล่นเกมไม่เป็นไง วิชายังกากอีก
เหรอ
เออมาดูนี่ไง มึงไม่ไหวมันตรงนี้แล้ว ควายชิบหา
เอา
ควายกว่าเขาอีก เนี่ยโคตรลับเลย รับปะล่ะ
รับบ้านเตียง
แล้วเองจะขึ้นมาทำไมหรือจะไฟกับเขาอะกล้อง ต่อยกับเขาเปล่า มาตัวตัวในเกมมา
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง มา ไม่กลัวหรอก
มาดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาตั้งหลักก่อนเดี๋ยวก่อน มา
บอกให้ตีก่อนแหละ
เอ้ยมาพร้อมกันเลยมาพร้อมกันหนึ่ง สองเดี๋ยวก่อนไอ้การ APC นี่ก่อนแป๊บนึง เอ้ยพัง หนึ่ง สอง
สาม ไอ้ป๊อตได้ จะดาบเหล็กแล้ววิ่ง
โอ้โห ไอ้ทะลวงไส้เอ้ย
มาจ้าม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 ัดมัดมัดมา เออ อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำไม่ได้เปรียบหรอกกล้อง
ตะกรุดหาย
ไม่ได้เปรียบกูหรอก
หรอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิมาหนึ่งไอ้เหี้ย
สอง
ไม่ได้หรอกตะกรุดหายจริง
ไอ้กากเอ้ยกากทะลวงไฟ
เขาลงไส้เหรอ
เอา ด่าคนอื่นโง่ตัวเองนี่คนโง่เลย
ด่าเมื่อไหร่วะ
เฮ้อไอ้กุ้งไง
รอด่าเมื่อไหร่ไม่ได้ด่าไว้โอ้
ตอนนั้นอะที่ทะเลาะกันอะจำไหมว่า จำที่ทะเลาะกับไอ้กุ้งได้ก่อน
เออ
นั่นแหละเองด่าไอ้กุ้งโง่
หรอด่าเมื่อไหร่
โอ๊ย เอา
มา
กางเกงเหล็ก
จะออกจากเกมปะเนี่ย
จะเอาไหมเนี่ยกางเกง
ขี้เกียจ
เอ็มไม่ใช่พระแล้ว
เหล็ก
ไม่เอาอะ
ก็ไม่ใช่ไก่
พูดเองนะกางเกงเหล็ก
เอามาเออ
โอ้ไม่เอา เองจะไปไหนเนี่ย คนโง่เลยกล้อง โง่จริงๆอะสมชื่อเลยกล้องพบ
ได้
นี่ ดู
ไหนไหน ไหน
ควายป่าเอ้ย
นะ อยู่นี่ก็ว่าไอ้ห่า
ควายป่า ควายป่าเอ้ย ไอ้ก้อง หรือจะไฟ
เดี๋ยวก่อนนึงโอ้ใช้หลับเหล็ก
คนได้ก่อนคนได้ก่อน
ปาวุ้นจิ้นชอบกินไข่เปล่า
หรือจะไฟ
นี่ครับ
เองครับเลือดเขาลดไปเยอะเลยนะก็ เหลือหนึ่งหลอดแล้วอะ
ดีมากเลย
เอ็กตีอีกทีเขาตายเนี่ย
ไปเลย
เอ็กตีอีกทีเขาตายเลยก็
เฮ้ยอย่าตี
เขาเหลือครึ่งหัวใจอะหลอดเดียวครึ่งหัวใจ อย่ามาแย่ง อะไรอย่ามาแย่ง
เฮ้ยไม่เล่นไม่เล่นเขาไม่เล่น
ตรงนี้เองมาแย่งเขาสิอันเนี้ย
ไปดูนู้นก็ได้เว้ย เฮ้ย
อย่าแย่งแครอท
ให้ไอ้ตีอีกทีนึงเขาตายนะ
ช่างหัวมัน
เขาออกจากเกมนะ
ไอ้ป๊อตเอ้ย
ว่าคนอื่นป๊อตแล้วเขาขี้เกียจ
เออป๊อตเหรอ
ไม่ป๊อต
ขี้เกียจเลยป๊อตโห โดนแค่นี้ป๊อตเลยอ่ะก็
เหรอ ได้ ไอ้เมฆลูกตะกูมา
ไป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 ค่ะ
มาดิ
มาเอาเฮ้ยมันแหลกอีกแล้ว
เล่นเกมอะไรกันวะ เล่นเกมอะไรกันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
เล่นเกมอะไรกันอ่ะ
นี่ครับ
ไม่ครับ
มึงทำกูมึงทำกู
ใส่กันไอ้ห่า
เก็บดิ เก็บไว้เพื่อ
พอแล้วกล้อง เลิกเล่นแล้ว
ไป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 
นี่มันทะเลาะกันเล่นๆนะไม่ได้ทะเลาะกัน จริงๆจังๆเนื้อ การคล่องตัวของผมนะ ผมว่าจะไปเล่นเบสบอลในคอมแล้ว
กล้องทำอะไร
ไม่ทำไมเนี่ย
ให้เองไปเกิดใหม่ก็เขารักเองเองรู้ไว้เนี่ย
ห้อง
<laughs> ด่าเขาว่าห้องเลยทีเดียว
ไอ้เหี้ยกล้องพ่องเหรอไอ้สัตว์
<laughs> ห้องตาย
พ่องเหรอ เฮ้ยกล้องอย่าเตะบอลแล้ว
มันก็เปลี่ยนไม่ดีดิ
เฮ้ยกล้องผมขอโทษผมยอมเลยฮะผมดีแป๊บ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลย
ยอม
เจ้าบ้านนี้เลยเหรอ
ไม่ทันนะบ้านเขาตั้งแต่เขาเกิดแล้วกล้อง เขาจองไว้ตั้งแต่เด็กอะ หลังเนี้ย
ใครเข้าก่อนก็ได้ก่อน เอาเฮ้ย
นี่ไงเข้าเลย
ไอ้เมฟ
เข้าเลย
ของเขาแล้วจะไหมเดี๋ยวบล็อก obsidian เลย เอาดิ
เอามาจากไหนวะ
ถ้าเอห้ามทำอะไรบ้านเขาอุ้ยไอ้ก้องหุย เองตายตัวเมื่อกี้เว้ย เขาได้ของดีมาเลย คือกล้องอย่าเสียเวลากันบ้าง
หาหมูแป๊บ
ลอง ตัดไม้ก่อนเถอะ part แรกนี่ กวนๆเลยอะ part แรกนี่ มึง
มิกทำไมพี่เล่นไมค์ครับพี่เข้าด่านไม่ได้
สมควร จริง
ใช่เหรอ ฮะ
ปลาดูผู้ซ้อนรสสุชาติสะอาดแซ่บเบอร์
ฮะ ทำไมเข้าไม่ได้ทำไมเข้าไม่ได้บอกมาดิถ้าเข้าไม่ได้
ก็ ไปเดี๋ยวก็พี่กลางเครื่องพี่กลาง
มันเป็นอย่างเงี้ยเลยถ้ากากก็เข้าไม่ได้เลย ต้องเมมห้ามเต็มเหรอ
น่าจะอย่างนั้นแหละ
ต้องลบที่ไม่จำที่มัน
ไม่ใช่
นี่เกินเหรอหรือว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
แล้วทำไมถึงเข้าไม่ได้
มันเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอะไร
ไปเลย
เอาไปขายถั่ว เหรอ ใช่ เกี่ยวกับอะไรถุงยาง อนามัยรสกลิ่นสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยใช่
น่าจะอย่างนั้นแหละ
ต้องเอาควบคุมกับโทรศัพท์ ใส่ไว้ฮะ ก็กด <laughs> ลื่นๆเลย
อย่างเงี้ยก็เพราะว่าพี่อ่ะ พี่ต้องมีนั่นก่อน พี่ต้องลบใหม่ หาไปก่อน แล้วพี่ก็โหลดใหม่ของ 0.12 อะไรอย่างนี้ก่อน
แล้วก็โหลด 0.3
มากล้องขอให้ที่ขุดดินเอง เอาเปล่า ย่า
จะถึงบ้านเองเอ้า
อะไรไปเร็วเข้าบ้านก่อนก้อง จะบ้านใครบ้านมันช่างก่อน
มืดเหรอ
เออดิ
เล่นเกมอะไรกันอะไมค์ครับเหรอ
ถุงยางแตก
เฮ้ยกล้องในบ้านมันก็มืดอ่ะ
โดนยิงเป่าพิฆาต
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ถ้าพี่สมมติว่า 0.2 พี่เข้าไม่ได้พี่เล่น 0.3 เข้าได้ไหม
ได้
เพราะมันมาใหม่ฮะ ถ้าเราเล่นเก่าเกินก็จะ
ไอ้กล้อง
นะ
ป้าแล้วไป
งานนี้มีซอมบี้แน่ๆ
ไม่มีใครนั่งกลางใช่ไหม
ไม่มี
มีแก้เล่นเซิร์ฟแรกนะ
ไปแล้ว
ไอ้เนี่ยอะไรวะมาครับอันที่หนึ่งของเรา 0.1 อ่ะ 0.0.0 อ่ะ
เออทำไม
เคยปะ กล้าเล่นปะค่าโหลดมาเล่นในโทรศัพท์ปะ
0.1.0 เหรอ
0.0.0
อ๋อ มี
ในโทรศัพท์อะนะ มันเป็นเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
มันแบบมาเริ่มแรกแหละ 0.1 อ่ะ แบบของจุดหนึ่งอ่ะ แต่มันเป็น2
มีอะไร
0 0 0 0 0อ่ะ
ของไม่จำกัดอะบางอย่างใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่ไม่มีที่คราฟใช่ไหม ไม่มีไข่ด้วยใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
พี่เคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งอะ ไปแม่ง
ไม่มีอะไรดีเลยอะ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ
เพียงแค่นี้นะ สวัสดีครับ